พี่น้องครับน้ำยามมาใน EP นี้อยู่กับสังเวียนเทียนอุบล อยู่กับวิมานหน่อยของ ศิลปินป้ายแดงเมื่อนี้ต้องขอบคุณครูสมยศครับพาน้ำยามมาลองได้เห็น หมอง อยู่หมองเศร้าของสังเวียนเทียนอุบลครับ พูดนะ แม่บ้านเพิ่นกำลังเตรียมภารกิจอยู่ วิมานน้อยๆนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องครับ เป็นที่อยู่ที่กินที่พักผ่อนจริงๆแล้วบ้านอยู่ในหมู่บ้าน แต่ในช่วงหลังๆมาแต่ละคน การอยู่ในสังคมบางเทื่อก็คือว่านะครับ การได้มาอยู่แบบนี้นอกจากสิได้มา บุกรังทางพงปลูกนั่นปลูกนี่ตามห้อยองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่เอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงโอ้มันธรรมดาที่พูด นะครับ มีมือ พี่น้องที่ติดตามใน EP ที่แล้วจะได้เห็นบรรยากาศของ ทุ่งไร่ทุ่งนามีสาป่ามี น้ำมีใน เมื่อนี้น้ำยามมานั่งเฝ้าอันหมอเขาดิ เขาเรียกอะไรนะแหน่ลืมอีกแล้วยังก็คู่หวดเข่าเนาะ
ครับ
หวดเข่า
ในเมื่อหวดครับโบราณโบราณ
นะ ธรรมดาพุ่น มันธรรมดาติ
ผมใหญ่
กาน้ำ
โบราณนี่ก็เรียกผมใหญ่ย้อน
ครับ เห็นแล้ว บอกได้ว่า น้ำย่ามกระหวังสิละเป็นความสุขที่แท้จริงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไกลจากชุมชนบ่ไม่ไกลครับแล้วที่นี่มีไฟฟ้าไหมครู สังเวียนมีไฟฟ้าบ่ อ๋อมึงนี่บ่ได้หอด ออกสายพุ่นเนาะ นี่แหละคือความสุข ฝากพี่น้องเด้อหนีจากสังคมหนีจากโควิด เฮ็ดชีวิตให้ปลอดภัยอย่าใส่สารเคมีเกิดมาเป็นคน ไทยเกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอย่าเนรคุณโดยการทำลายแผ่นดินเอาเคมีไปหยอดนะครับ สังเวียนที่บนสิได้ ก้าวตามห้อยองค์พ่อหลวงคือเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีแบบอย่างคนหนึ่งก็คือครูสมยศดงผู้ยาวที่นำย่ามบอกออกอากาศเสมอว่าเป็นผู้ที่ไม่ใช้สารเคมีในนาข้าวเป็นผู้ที่ไม่เขาเรียกว่ากตัญญูต่อแผ่นดินไม่ทำร้ายแผ่นดิน นี่เห็นบ่พี่น้องครับ น้ำย่ามขอหยัดแย่งได้บนท้ายท่านนี้จังน้อยบนท่าน พูดนะโอ้ยทั้งพูดข้าวโพดนี่เนี่ยมักสาลีพี่น้องทางยอดทางหมู่ไทยมักสาลีนะ มันสิปลูกข้าวโพด นะฮะเมื่อนี้ก็ได้มาบอกให้พี่น้องฟังว่า สิแม่นธรรมดา เอาสังเวียนยินจักหน่อยเพื่อบ่ให้เห็นทั้งนั้น มาทางนี้มาทางนี้ แผนงาน นอกจากหมักสาลีนอกจากข้าวโพดแล้วสังเวียนสิลงหยังอีกแน่ทางด้านนี้
ครับอาจารย์ครับคือ ปลูกข้าวโพดแล้วถ้าฮอดเดือน5เดือน6เขากะที่ในเห็ดหน้าเนาะครับเนาะฝุ่นปุ๋ยที่ลงไร่ลงหน้าก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อเขาต่อน้ำเขานะครับ อาจารย์
อือฮึอือฮึ โอ
ก็เรียนรู้มาจากอาจารย์เพิ่นอาจารย์ว่าผมเฮ็ดโอ้ผมว่าในสิ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบแทนแผ่นดินนะครับ
้
อาจารย์
แม่น ดีหลาย ดีหลาย
สารเคมีมันเป็นสิ่งที่ทำลายเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นผลดีต่อในสิ่งที่เฮา
ถูกต้อง
ทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเฮา แม่น ทำเลี้ยงครอบครัวเฮา
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ขี่หมูขี่หมา ขี่เป็ดขี่ไก่ลงได้หมด
ครับ นะครับ ครับ อาจารย์ครับ
นี่คักแล้ว พี่น้องครับ นี่คือชีวิตของสังเวียน เทียนอุบล นักฮ้องดัง ที่น้ำยามเอามาเปิดออกอากาศ พี่น้องเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สังเวียน เทียนอุบลในเด้อ EP นี้อำลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ